ครับ สวัสดีครับแฟนๆรายการ Day Dream Drive ทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่อยู่ที่บูธ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีผู้บริหาร Mercedes-Benz Thailand อยู่ข้างหลังก็ตามนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บูธของ Audi Thailand นะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ หก เมษายนนะครับผม วันนี้เขาเอารถมาโชว์เนี่ยนะ เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์พวก อาร์ เอส นะครับ ซีรีส์ อาร์ วัน รุ่นเก่ารุ่นใหม่มาหมด แต่ว่าในการทำรายการของเราวันนี้เราจะภูมิใจนำเสนอครับ Audi Makes Wagon Sexy นี่เพราะว่าพูดถึงรถ
อืม
station wagon นะตี้
ครับพี่
อ่าถ้าพูดถึงความสวยงามของรถประเภทนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่ามันเป็นรถของคนที่แบบแต่งงานแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นรถพ่อบ้าน
รถพ่อบ้าน รถรถพ่อบ้านอ่า
แต่ว่ามันก็จะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งครับที่ทำรถ wagon ในสไตล์ที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน คือไปทำไปทำมากลายเป็นรถ performance ซะอย่างนั้น
เป็นรถรถรถพ่อบ้านแอบซิ่งอ่ะแต่ไม่แอบโคตรซิ่งเลย
อ่า ก็นึกย้อนไปสมัยที่อ่าตี้อาจจะยังไม่เกิดหรือเพิ่งเกิดใหม่ประมาณปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าสาม
ครับ
Audi เขาทำรุ่น อาร์ เอส สอง Avant
เออเคยเห็นอยู่อ่ะ
ไอตัวสามร้อย กว่าม้า สามร้อยสี่สิบ กว่าม้าตัวนั้นเป็น อาร์ เอส สอง นะ แล้วร่วมทำกับ Porsche นะ แต่ไม่ทำกับ body coupe ไม่ทำกับ body ซีดาน ไปทำกับ body station wagon
อ่ะรถแวนซิ่งไง
อ่าต่อมาตัว อาร์ เอส สี่ Twin Turbo สองจุดเจ็ด ลิตร
ครับ
ก็ทำกับ wagon ก่อน
อ่า
นะ เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของ Audi คือรถครอบครัวที่ดูแล้วซิ่ง ดูแล้วปราดเปรียวนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้เราก็จะเริ่มกับคันนี้แหละครับ Audi S หก Avant e-tron ครับผม ผมจะบอกก่อนเลยว่า S หก Avant e-tron คันนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ห้าแปด
ซึ่งให้พูดตามตรงก็ไม่ได้ถูกนะ อย่าลืมว่า หนึ่ง คุณซื้อรถนำเข้า สอง อันนี้มันเป็นรถแบบ premium segment ซึ่ง
อืม
ราคาที่เราจ่ายไปมันไปจ่ายเพื่อแบรนด์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไปเทียบความคุ้มค่าในภาพรวมโดยไม่พูดถึงแบรนด์
ใช่
อันนั้นจะไม่ใช่โจทย์แล้วนะครับ
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามอันนี้เขาก็ไม่ได้มีแค่พลังแบรนด์อย่างเดียวนะครับ เอ ส หก Avant e-tron เนี่ยเขาใช้มอเตอร์คู่นะ ที่มีพลังถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า
แซบอยู่นะ
แรงบิด แปดร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร
โอเค
กดปุ๊บมาทันที
อ่า
เร็วกว่าทุกบริกรในโลกนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นขับสี่ เป็น quattro อยู่แล้วนะครับ พลังขนาดนี้ถ้าให้ขับหน้ากูไม่นั่งนะครับ
นี่เอาง่ายว่ากระแทกออกนี่ตัวจมบ่ออีกแล้วเนี่ย
ใช่ศูนย์ถึงร้อยอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดเก้า วินาที
รถบ้านศูนย์ถึงร้อยสามจุดเก้า
ถูกต้องรถบ้านแล้วก็แต่ความเร็วสูงสุดเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า
โอเค ครับ
เขาก็คงไม่ทำรุ่นนี้ให้มันไปฆ่า อาร์ เอส หก Avant
อ่า
ที่มันเป็นตัวแห่งความภูมิใจของเขานึกออกว่าเพราะฉะนั้นความเร็วสูงสุดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่
โอเค
สองร้อยสี่สิบ
ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่ง top speed ได้เร็วแล้วนะ
นอกจากรถทดสอบแล้วพี่ไม่เคยวิ่งเกิน สองร้อยสี่สิบ มาน่าจะเป็นปีแล้วล่ะ
ใช่เพราะรถไฟฟ้าปกติเราจะเจอ top speed อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยสิบไม่เกินนี้เนาะประมาณนี้
ใช่ นะครับ นี่ก็ คือรถประเภท performance และเป็นไฟฟ้า เป็น wagon และเป็นรถที่ดูเซ็กซี่ด้วย
อ่าใช่
วันนั้นนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเขามีว่าค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้ผมต้องขอผู้เชี่ยวชาญนะครับ
รถใส่ถ่านแบบเนี้ยตี้พูดตรงๆว่าตี้ไม่ค่อยปึกเชิญผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะคุณหน้าคุ้นตาทำไมอยู่บูธนี้
<laughs> อ่าอันนี้นะครับแบงค์นะครับเป็น Audi นะครับ
ครับผม
Manager Non Technical Trainer นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเหมือนอาจารย์สำหรับน้องๆเซลล์ทุกๆคนของ Audi ครับผม
ต้องเป็นอาจารย์ให้ตีด้วยแล้วครับวันนี้ครับผม
<laughs> สวัสดีครับครับ
ก็สงสัยอย่างหนึ่งว่ารถใส่ถ่านแวนเนี่ย
ครับ
ตามที่พี่แพนพูดไปว่าแรงม้าขนาดนี้ราคาขนาดนี้
ใช่
ตัวที่จะขายจริงในบ้านเราเลยอะ
ครับ
ที่จะเป็นพวงมาลัยขวาเนี่ย
ครับ
ออปชั่นมันได้ตามนี้เลยไหม
ใกล้เคียงมากๆส่วนใหญ่จะเพิ่ม
เอาเหรออะไรหายไป อ่ะเฮ้ยเพิ่มเหรอเอ้ย อยากรู้ว่าอยากรู้อะไรอะไรหายก่อนอ่ะอะไรหายก่อน
<laughs> เอาหายก่อนเอาหายก่อน หายก่อนก็คือเรื่องของกล้องครับ กระจกมองข้างที่เป็นกล้องแบบนี้
อ่า
เราก็มองแล้วว่าจริงๆสำหรับประเทศไทยเราน่าจะเหมาะกับกระจกจริงมากกว่าร่วม
อันนี้คือจะโดนมอไซค์เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีเรื่องของหน้าจอแล้วก็ maintenance ตรงนี้ด้วยนะครับก็
อ่าครับ
เรามองว่าประเทศไทยเราครับ น่าจะเหมาะกับ
กระจกปกติ
กระจกกระจกซึ่ง
ครับ
การตกแต่งเนี่ย อันนี้เป็น S line อยู่แล้ว แต่ว่าพอเป็น
อ่าครับ
S Stage เนี่ยหมายถึงว่าเป็น Level S เนี่ย
ครับ
เราเคยคุ้นชินกับความเป็น matte อลูมิเนียมรอบคันใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
ก็จะมาแบบนั้นครับ ดังนั้นอะไรที่เป็นสีดำๆตรงเนี้ยมันจะเป็นกลายเป็น matte อลูมิเนียมแทนครับ
อ่า อ๋อ
อ่ากระจกข้างเป็น matte อลูมิเนียมรวมถึงเส้นขอบกระจกตรงนี้ด้วย
อ่ามือเปิดประตูด้วยใช่ไหมฮะ
แล้ว เราจะได้เห็นใช่เราจะได้เห็นเส้นสายใหม่ของเขา
ครับ ครับ
Audi Avant ในครั้งนี้นะครับนี่เส้นนี้นะครับ ปกติจะจบลงตรงนี้
ครับ
ไม่ครับเขาคราวนี้มาใหม่เป็นหมวกของเขา จะเป็นเห็นเส้นตรงนี้ที่มันเป็นความชัดเจนของความเป็น
อืม
Avant ของ Audi ที่มากขึ้นครับ
ที่แอบแปลกใจเนี่ยฝาเติมที่ชาร์จเนี่ย
ครับ
ดูดิมันใหญ่กว่ามือดิอีกอะ
ใช่ครับ และเปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ กดเข้าไปเนี่ยจะล็อกอยู่ไหมไม่ล็อกเนาะอ่าแล้วเปิดเป็นไฟฟ้าด้วยนะ
อืม
ซึ่งจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ฝั่งนี้เป็น เอ ซี ดี ซี เนาะ เอ ซี ดี ซี เนาะ
ครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมีสองฝั่งเลย
อ๋อมีสองฝั่ง
มีสองฝั่งเลย อีกฝั่งหนึ่งเป็น เอ ซี ครับ เวลาปิดก็ไฟฟ้าแบบนี้ด้วยเช่นกัน
อ
อ๋อ คือืไม่ต้องปิดจนหมด
ม
อืม
ก็แค่
ใช้ใช้มือดันนิด
ใช้มือดันตึ๊ดเดียวลงไปเลย
เอามือดันหน่อยๆ อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ๆแต่ปกติอะตี้จะเห็นฝาถังน้ำมันรถไฟฟ้ายุโรปทั้งหลายเนี่ย
เดี๋ยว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 ฝาถังน้ำมันรถไฟฟ้า
พอปิด เอ้ย
คุณผู้ชมครับ
ไป
ฝาปิดจุดชาร์จรถไฟฟ้า
เออนั่นแหละ ปกติอะโดยทั่วไปที่จะเห็นฝาปิดช่องชาร์จเนี่ยมันจะขนาดพอๆกับฝาถังเติมน้ำมัน
ใช่ครับ
แต่ทำไมมันต้องใหญ่โตเท่าใบลานใหญ่ขนาดเนี้ยงง
ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการดีไซน์ให้มันชนขอบด้วย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับก็คือเวลาที่เราเห็นที่ชาร์จ ดี ซี มันจะไซส์มันจะใหญ่มากถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
มันมักจะโดนหรือว่ามันมักจะมีส่วนที่มันแบบติดขัดอ่ะ อันเนี้ย
อืม
นอกจากเรื่องของความไซส์ทำให้มันใส่ตัวช่องชาร์จได้ง่ายแล้ว
ครับ
แม้แต่ซ็อกเก็ตอ่ะปกติที่เราเคยเห็นมันต้องดึงจุกออกมาแขวนที่ไหนก็ไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เขาถูกออกแบบมาให้มันเป็นแบบ
อืม
อยู่ในตัวเขาเลย
เวลาปิดก็คือใช้มือดันอย่างนี้
ใช่ใช่ดังนั้นเราจะไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับการ เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
อืม เอ๊ะแต่ว่าสงสัยอย่างหลังคาไม่มีกระจกให้เหรอ
คันจริงมีอ่าผมถึงบอกว่าจริง
อ๋อ
ๆ แล้วออปชันเนี่ยในคันนี้ของประเทศไทยเยอะกว่าออปชันประเทศไทยล้นมากๆ
อ่า อ
ล้นืมาก
อ๋อก็เราพอเราไม่เอาไอ้กระจกมองข้างทรงแบทโมบิลนั่น
ม
ใช่
อ่า
สิ่งที่เราได้แทนมาก็คือ
Panoramic
โอเค
panoramic sunroof
Glass Roof นะครับ
อ่า
โอเคแล้ว
ผม ที่เป็นแบบ
อ่ะ
อ่า transparency ด้วยนะ แบบเปิดปิดด้วยเหมือนกับม่านไฟฟ้า
ครับ
เอาเป็นม่านรูดอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ม่านไฟฟ้าแบบนั้นหมายถึงว่าขุ่นใสเนี่ยเหมือนเหมือนโรงแรมที่แบบเราเคยไปห้องน้ำด้วย
เหมือนเหมือนเบนซ์เมจิกสกายอ่ะ
อ๋อ
อ
อ่า
เหมือนกับหน้าต่างไอ้เครื่องบินโบอิ้ง
่า
ไอ้ดรีมไลเนอร์
เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner
Dreamliner
เออดรีม
อ๋อ
Dreamliner อ่าอารมณ์นั้นครับ
ไลเนอร์โอเคโอเค
ปรับความสว่างในตัวกระจก
อ่า
อ่า
แพงนะ
ใช่ออปชันนี้แล้วก็มันกัน ยู วี ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงมันมีความหนาด้วยกันเรื่องเสียงด้วย
แล้วเรื่องล้อเราได้ลายนี้ไหมครับ
ลายนี้เป๊ะเลยครับวันนี้ตามอันนี้เลยนะ
อืม
ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ
โอเค
รวมถึงเบรกก็เป็นแบบนี้ด้วยสีแดงแบบนั้นเลย
ครับผม
นะครับ
มาดูภายในกันดีกว่าไหมเนาะว่ามันมีอะไรละอลัง
ได้เชิญครับนี่พวงมาลัยซ้ายครับงั้นเชิญเลยนะครับ
อ๋อพวงซ้ายนะครับผม
อ่านี่ยืมเขามายืมเยอรมันมา
โอเค
แต่แบบอยากให้ดูกล้องตรงนี้มากเลยครับ
นี่นี่นี่
ไม่มี <laughs>
เข้ามาอยู่ในรถถ่านแวนแล้ว
ใช่แล้วครับ
เออต้องบอกว่าทำไมจอมันอะไรวะเนี่ย
อลังการดีไหมครับ
เออ
ทั้ง เอ็ม เอ็ม ไอ Curve Display ตรงนี้นะครับ
ฮะ
ก็จะมี Virtual Cockpit ตรงนี้อ่าสั่งงานผ่านพวงมาลัยนะครับ
อ่า
ตรงนี้เป็น Touch Command นะครับ ขนาดใหญ่เลย สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี Passenger Display ตรงนี้อีก
ออปชั่นไหมครับ
มาให้เลยครับผม
อ
อืมรถคันจืริงมีนะ
ม
คันจริงมีแบบนี้เป๊ะทุกอืย่างทุกประการครับ
อ ม
ภายในเนี่ยเราจะเห็น trim ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม ของจริงจะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยอ่า
เฮ้ยซิ่งเลยเออ
ดังนั้นผมบอกว่าออปชั่นจริงๆในประเทศไทยดีกว่าคันนี้ด้วยซ้ำไป
ครับผม
นะครับหลังคาแน่นอนเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วเนาะจะเป็น
อ่าแล้วเราจะได้มาใช่ไหมฮะ
glass roof ก็จะมีความโปร่งมากขึ้นนะครับ
ครับผม
นอกนั้นเนี่ยก็จะ ตรงตามนี้เลยพวงมาลัยเป็นทรงใหม่ที่เป็น S แบบ
อืม เบาะร้อนเบาะเย็นอะไรได้แบบนี้หมดเลย
มีหมดเลยครับ ใช่ตามนี้เลยครับ
อ๋อโอเคจอก็มันรู้สึกมันแบบมันดูไฮเทคไฮโซมากเลยเนาะ
ใช่ครับ Support Android Auto Apple CarPlay ไร้สายทั้งหมดครับผม
โอ้ พี่แพนคือความชัดของจอก็น่ามันมันยิ่งกว่าแท็บเล็ตอีกแล้วนะยุคเนี้ย
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเป็น โฟร์ เค แล้วนะครับ
เออคมกริบเลยอะ
แน่นอนว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากให้ใส่ใจเลยก็คือจอสมัยนี้มันมันสว่างมากแหละ
ครับ
Audi เน้นว่าเป็น Black Theme เวลาเราขับจริงเนี่ยเราจะไม่เจออะไรที่มันรบกวนสายตา
อืม ฮะ
เวลากลางคืนเนี่ยสีฟ้าฟ้าอะไรต่างๆจะน้อยลงไปครับ เพราะเป็น Black Theme ทั้งหมดครับ
อื ม โอเค แต่ว่าคือตัวฟังก์ชันในจอจริงๆก็คือก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานเหมือน Audi ทั่วไปอะเนาะตอนเนี้ยเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
ก็คือสามารถ อ๋อมี digital key ด้วยเหรอ
มีที่ตั้งคีย์ด้วยครับ
เอ้
นี
อืม assign มื
ย
่
อถือได้แล้วคันนี้ปรับการแสดงผลไฟหน้าเหมือนพวกอย่างตัว เอ ห้า ได้ไหมครับ
ได้ครับได้สามารถเปลี่ยน Matrix แอล อี ดี ทั้งข้างหน้าเนี่ยได้ แปด แบบ มันจะมาทำงานร่วมกันกับไฟท้ายที่เป็น โอ แอล อี ดี อีก แปด แบบ
โอ้โห
นะครับ
อลังไฮโซ
ก็คือทั้งหน้าทั้งท้ายเลย
อืม
นะครับ ได้แบบนี้มาเลยครับผม
อลังอลังไฮโซนะครับผมแต่ว่าแบบที่ว่าไปคือคันเนี้ยเป็นรถที่ยืมมาจากเยอรมันเอามาโชว์ก่อนแต่ตัวขายจริงจะเป็นพวงมาลัยขวา
ของจริง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแต่จะอยู่นี่
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็เบาะนะครับให้เป็นอย่างนี้เลยเบาะตรงนี้เลยลาย
ครับ
waterfall ครับลายใหม่นะครับ แล้วก็มี
ฮะ
S โลโก้อยู่ด้านหลังที่เบาะครับผม
โอเคแล้วก็มีช่องวางแก้วเนาะ
ช่องวางแก้วต่างๆครับ
เนาะมีที่อะไรมีคันเกียร์เป็นแบบนี้ไฟฟ้าแล้ว
เก็บของได้กรุบกริบกรุบกริบ
ปุ๊บ ช่องชาร์จเป็น Type C ให้สองช่อง
ใช่แล้ว ครับวางชาร์จได้
wireless charge
แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเท่านั้นเอง
โอ้มันมองไม่เห็นมันเป็นการวางชาร์จแบบหนีบด้วย
ใช่ครับ หนีบครับ
อ๋อเออเออเออแปลกดี
เอาเป็นว่าชาร์จได้ครับ วางตรงนี้เข้าไปครับเปาะรอแป๊บ
การวางชาร์จแบบไม่เคยเห็นเลยอะ
อ่า
มันจะได้ไม่ได้หนี เราเคยเจอปัญหาที่ว่าวางแล้วว่าพอขับไปวิวแรงๆไงห้าร้อยกว่าม้าปืด
ถูก มือถือกระเด็นไปหลังรถ
มือถือก็เดินไปข้างหลัง
ใช่
อันนี้ไม่เจอปัญหานี้อีกต่อไปครับไม่พังแน่นอน
อืม
ไม่พังแน่นอน
โอ้
แล้วก็ปัญหาที่จะเจอต่อไปคือลูกค้าไม่รู้ว่ามี
ครับ
wireless charge ตรงนี้
เพราะนั่นน่ะสิครับ
ใช่
มันหลบสายตาเราหมดเลยไง
เอ้ยมันหลบไม่เห็นจริงๆนะ
เออ
เออ
เออจริงด้วยครับ อันนี้พอดีวันนี้ต่ออ่า Android Auto ของผมอยู่พอดีเลย
โอเคครับกดกลับ
อืม
เนี่ย
บ้านกันนะครับผม <laughs> แต่พวกพวก
<laughs> รู้หมด
ambient light อะไรพวกเนี้ยสามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ ส่วนตรงนี้เป็น Interaction Bar เวลา start จริงเนี่ยเขาจะ Welcome หรือ Goodbye เราอยู่ตรงนี้นะครับแต่จริงๆมันจะ
ครับ
action แบบนี้ครับ จริงๆปิดประตูลองได้ไหม
ได้ได้เลย
เดี๋ยวผมลองปิดประตูคนขับให้หน่อยครับ
อ่า
ผมจะสมมุติว่า start จริงเลยแล้วกันนะจะเบรกให้หน่อยครับ สมมุติครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรืออะไรเงี้ย มันจะ action ไปกับเราครับเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเห็นภาพชัดขึ้นชัดขึ้น
เออเขียวเขียวมีเขียวเขียวตรงนี้ถ้าเปิดฝั่งนู้นก็ใช่ไหม
อ่าก็คือหรืออ่ะผมเปิดเป็นเนี่ยไฟฉุกเฉินเลยก็ได้ก็จะแวบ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 
เออ
action ไปกับเราครับ
อ๋อเวลาเราปรับอุณหภูมิแอร์อะไรก็จะปรับสีไปด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ
เป็น Interactive Ambient Light
เออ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 แล้วก็ลำโพงเราได้
นี่
บี แอนด์ โอ ด้วยตามนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับตามนี้เลยครับ
อืมไม่ตัดนะไม่กัก
ไม่ ไม่กักเลยครับ
อืม ไม่ขี้เรนะครับ
เออ น่า
ราคานี้ขี้เรไม่
<laughs>
ไม่ได้แล้ว
ได้ และที่สำคัญก็คือไม่ต้องถามหานะครับ Adaptive Cruise Control เอ ดี เอ เอส ทั้งหลาย
โอ้ ครบ
พอเขาใส่มาให้แล้วอ่ะ
ครับ
ช่วยซื้อรถกูด้วยนะครับ
คุณด้วย
อันนี้อันนี้ ซี อี โอ ฝากบอก
ครับ
กูใส่มาให้แล้วอ่ะช่วยซื้อรถกูด้วยนะ
งั้นก็หมายความว่าพอเป็นกระจกข้างธรรมดาแล้วเราก็จะมี blind spot แล้ว
ถูกต้องครับ
โอเคมีแล้
นี่
วเย้
เจ๋งเลย
มีดึงพวงมาลัยอันนี้มี advance ขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าสมมติว่ารถ detect ว่าเกิดความอันตรายที่รถไม่สามารถเบรกได้
ครับ
จะมีการหักพวงมาลัยหลบให้เราด้วยนะครับ
อืม
ในกรณีฉุกเฉิน ใส่เข้ามาแล้ว
ไปเรา รถแวนถ่านล้วนไปแล้วเราไปดูรถแวนเสียบปลั๊ก
โอเค
เ
อ่า
อ่า
ออ
โอเคครับ
และคันต่อมาสำหรับเรานะครับเรามาดูอะไรที่ราคามันใกล้เอื้อมขึ้นมาหน่อยดีกว่านะครับ
ย่อมเยาขึ้น
ย่อมเยาขึ้นไม่ได้บอกว่าถูกบอกว่าย่อมเยาขึ้นนะครับกับ
<laughs> เยาขึ้น
Audi A ห้า Avant TFSIe
เดี๋ยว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 มันไม่ใช่ เอ สี่ อ่ะพี่
อ่ะเอ๊ไอพวกนี้ไปอยู่หลังเขามาอีกแล้ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวขออธิบายให้
อ่ะ
สั้นๆเลยนะ ตอนที่ท่านประธานคนเก่าคือปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
แกเปลี่ยนนโยบายการเรียกชื่อรถ Audi ไว้ว่าถ้าเป็นเลขคู่จะเป็นรถ
อ่ะ
EV ล้วน ถ้าเป็นเลขคี่จะเป็นรถมีเครื่องยนต์ ทีนี้พอข้ามมาปีใหม่ปุ๊บประธานคนใหม่มาประธานคนใหม่บอกไม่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 ประธานคนเก่าบอกให้เรียกตามวิธีใหม่
อ๋อ อ่ะ อ่ะ
ประธานคนใหม่จะบอกว่าให้เรียกตามวิธีเก่า
เขาควรไปคุยกันก่อนไหมเนี่ยเรางงเนี่ย
ไม่ไม่ว่าก็ก็ตามวาระบริหารแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้
เออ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  ครับพี่
ไอ้รุ่นนี้มันคลอดออกมาตอนที่เป็นประธานคนที่แล้วเขาก็เลยต้องไปว่าไอ้ตัวเนี้ยก็เป็น เอ ห้า เพราะว่าตั้งชื่อตามแนวคิดเขาถ้ามีเครื่องเป็นเลขคี่
อ่ะ โอเค
อ่าแต่ว่าถ้าเจอ เอ หก ไม่ต้องตกใจหรือเจอ เอส หก อะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจ
อ่า
ตอนนี้มันกลับไปเป็นวิธีเดิมที่ Audi เคยเป็น
อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าทำไม เอ สี่ Avant ตายแล้วไม่น่าเลยไม่ตายครับมันแค่เปลี่ยนชื่อเป็น A ห้า Avant เท่านั้น
มันจะเรียก เอ สี่ ก็ไม่ผิดถูกต้องไหม
ผิดดิก็ตอนนี้มันมีแต่ เอ ห้าถ้าเป็นเอ
โอเคครับ
สี่ มึงจะได้รถที่เป็นโมเดลตัวถังที่แล้ว
โอเคโอเค
ซึ่งยังมีขายอยู่และโปรโมชั่นโคตรดี
อ๋อ
อ่ะไปคุยกันเอาเองแล้วกันหลังบ้านใบให้แค่นี้
โอ โอเค อ่ะเรามาดูคันนี้
เรามาโฟกัสที่คันนี้กันก่อนนะครับคันนี้เนี่ยเป็น Audi A ห้า Avant TFSIe Tech Pro
โอ้ยชื่อยาวอีก
เฮ้ยกูดีใจมากที่ไม่ต้องมาเบียด Sport Line Black Edition อะไรแบบนี้ปุ๊บนะตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า
Black Edition Line
Audi เยอรมันเขาให้เกียรติประเทศไทยมาก
ครับพี่
มันมาเผยโฉมที่ประเทศไทยที่แรก เอ ห้า Plug-in มาเปิดตัวแรกที่ไทย
อ
เพราะฉะนั้นสเปคหลายๆอย่างเนี่ยเยอรมันก็เลยบอกว่ามึงอย่าเพิ่งบอกก็หมด
ืม อ่า
นะรอให้เผยโฉมระดับตลาดโลกก่อนนะเราก็จะพอบอกได้เท่าที่เราจะบอกได้นะครับ
งั้นแสดงว่าคันนี้จะไม่ได้สเปคและทุกอย่างตรงกับเวอร์ชันที่จะขายจริงในประเทศไทยแน่นอน
อันนี้พวงมาลัยซ้ายมึงจะซื้อไหมอะพวงมาลัยซ้าย
อัน ครับ
นะแต่ว่าคันนี้เขาเรียกว่าทาง Audi บอกว่าคันนี้พอใช้อ้างอิงกับรถสเปคที่จะขายจริงได้นะครับ
ครับผม
โดยที่รุ่น Tech Pro เนี่ยจะเป็นตัวท็อป
อ่าฮะ
เอ ห้า Avant Tech Pro ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
สี่ล้านแหละอะ
อ่า แต่เขาจะมีรุ่นรองที่เขาเรียกว่า Tech Plus Tech Plus เนี่ยจะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ถูกไปครึ่งล้าน
ถูกกันครึ่งล้านแต่ว่าออปชันก็จะต่างกัน
ครับ
สำหรับคันนี้นะท่านผู้ชมถ้าเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยจะได้กระจังหน้าดำเลย
อืม
ดำแบบ Black Edition อะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าตรงนี้คันนี้ที่มาโชว์เนี่ยมันจะเป็นแบบสีสีแบบนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยระบบเรดาร์ cruise อะไรแบบนี้ เอ ดี เอ เอส มีมาให้แล้วนะ
อืม
นี่แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นไฟหน้า Matrix Light ไฟหน้าตัวท็อปของ Audi เลยที่สามารถปรับการส่องได้ แปด รูปแบบนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัว Tech Pro ตัวท็อปคุณจะได้อุปกรณ์นี้มา
แล้วถ้าตัว Tech Plus ล่ะ
ก็ได้อุปกรณ์นี้เหมือนกัน
อ้าวแสดงว่าสองรุ่นย่อยได้ไฟหน้าเหมือนกันเลย
ใช่
เฮ้ยโอเค
อ่าแต่มันจะมีจุดต่างมันจะมีจุดต่างกันอยู่
อ่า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 
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์และขุมพลังนะครับเพราะตัวนี้ก็คือจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งที่ว่าคนอาจจะถามว่าทำไมราคามันตัวท็อปมันหลุดไปสี่ล้านทอนนิดเดียวนะสามล้านเก้าเก้าเก้า
อืม ครับ
คือคุณกำลังซื้อรถครอบครัวที่เป็นรถรักโลกนะ
อ่า
วิ่ง EV โหมดได้ แปดสิบหก กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี
ครับ
ด้วยแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์ hour
อ่า
นะแต่ตัวเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร
ครับ
สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร
อืมก็โอเคนะ
แล้วก็มีมอเตอร์ด้วยซึ่งมอเตอร์เนี่ยพี่จะบอกเลยว่าพี่จำไม่ได้มันกี่แรงม้าแต่เมื่อทั้งสองระบบทำงานรวมกันคุณได้
ครับ
สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร
โอเครถบ้านซิ่งอีกแล้ว
ตัวเลขนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันคือตัวเลขเดียวกับ Benz ซี สี่สิบสาม เอ็ม จี
ใช่
แต่ตอนนี้คุณซื้อได้ในราคา สามเก้าเก้าเก้า
โดยหน้าตารถบ้านๆ
แบบนี้
เออรถแวนด้วยนะ
เออ เออมันเป็นบ้านซิ่งด้วยนะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวลองมาดูกันนี่สิ่งที่ผมต้องบอกก่อนเลยท่านผู้ชมก็คือในตัว Tech Pro นะครับบ้านเราคุณได้ล้อลายนี้เลยนะเป็นล้อขอบ
อืม
ยี่สิบ นิ้วแล้วก็ได้คาลิเปอร์แดงแบบนี้นะครับลาย อาร์ เอส Sport แบบนี้เลยนะครับ
อ้าวแล้ว Tech Plus อ่ะพี่
Tech Plus จะเป็นล้อ ห้า ก้านคู่ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่าง
อืม
แต่จะขอพูดถึงตัวนี้ก่อนว่า Tech Plus กับ Tech Pro นะคุณได้เบรกชุดเดียวกันจุดต่างก็คือ
ครับ
Tech Pro คุณได้คาลิเปอร์พ่นแดง
อ่า
และล้อ ยี่สิบ นิ้ว Tech Plus จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้ว
อ่า
นะครับอันนี้ไว้ว่ากันเนี่ยประมาณนี้นะซึ่งล้อลายนี้คือไม่ต้องไปเปลี่ยนละ
ใช่ใช้ได้เลยเนี่ย
มันซิ่งมาจากโรงงานเลยใช้ได้เลยนะครับถัดมาครับก็คือในส่วนของหลังคาเนี่ยในรถคันที่จอดอยู่ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นหลังคาแข็ง
ซิ่งเลยใช่ ราคาธรรมดา
ธรรมดาแต่อันนี้ confirm จาก Audi นะครับ Tech Pro รุ่น Tech Pro เฉพาะรุ่น Tech Pro จะมีหลังคา panoramic ให้เมื่อเป็นเวอร์ชันขายจริง
เออโอเคแต่ Tech Plus ไม่มีอะสิ
อ่า ฮะ
Tech Plus ไม่ให้
Tech Plus ไม่มีนะครับแต่ว่า Tech Plus ก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าเล่นแต่เดี๋ยวไว้ว่ากันว่ายังไงด้านท้ายรถนะครับจุดเด่นของเขานะครับก็คือนี่ครับ
ครับ
ถังน้ำมันนะครับ ซึ่งของจริงมันจะเป็นปลั๊ก แต่ปลั๊กมันอาจจะอยู่ด้านนู้น
อ่า
คือคุณจำตำแหน่งปลั๊กผิดโอเคป่ะ มันต้องมาอยู่ฝั่งนู้นป้าแงว
แต่ ไม่ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าอีกอย่างอ่ะ
อืม
รูเติมเท่าเดิมแต่ฝาแม่งใหญ่เหมือนกันเมื่อกี้เลยอ่ะมันจะใหญ่ไปไหนวะ
อันนี้ก็คือนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมฝาใหญ่ใบลานจาก Audi
เออรู้สึกมันใหญ่ไปอ่ะ
กูว่าคนออกแบบดูหนังจากจากวงวงบ้างแหละ
โอ้ใหญ่แบบ
นะเหนืออื่นใดเลยจุดที่มันสวยของรถ Audi ที่เป็นทรง Avant ไม่ว่าจะเป็นตัว S หก e-tron
ครับ
Avant หรือจะเป็น A ห้า Avant ก็ตามเนี่ยก็คือส่วนที่ผมชอบคือจุดนี้
เออเชฟนี่มันได้เนาะ
วิธีการออกแบบ shape ส่วนท้ายที่มันมีโป่งออกมากำลังดี แล้วก็มีพวกเสากระจกโอเปร่าที่มันดูลาดจนเหมือนรถคูเป้มากกว่ารถ Avant หรือรถ station wagon
มันมัน ลาดเยอะอะเรารู้สึกท้ายมันลาด
ใช่ครับเนี่ย proportion แบบนี้ทำให้รถ station wagon ของ Audi หรือที่เขาเรียกว่า Avant เนี่ยเป็นรถที่หลายๆ คนใฝ่หากันมาก และคุณไปดูได้ในราคามือสองนะครับ
อืม
สเปคเท่ากันรุ่นเดียวกันคุณไปดูราคาซีดานนะว่าเท่าไหร่ ถ้าซีดานขายอยู่ล้านกลางๆ พอเป็น wagon ปุ๊บบวกไปเลยครึ่งล้าน
เอามันแข็งกว่า
ใช่
ใช่
wagon เนี่ยราคาแข็งกว่า
ครับ
ไฟท้ายเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคันจริงเนี่ยมันจะไม่ใช่ไฟสเปคนี้
อ้าว
มันจะเป็นไฟแถบแนวตั้งปัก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 
อ๋อแต่ก็แต่ก็เป็นยาวๆเหมือนกัน
มามันจะเป็นแนวตั้งไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนแบบนี้นะครับ
อ่าแนวตั้งทั้งแถบ อ่าครับ
นะส่วนด้านท้ายคงไม่ต้องเปิดอะไรให้ดูหรอกมันก็คือสไตล์ Avant นะครับ ประมาณนั้น
อืมครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับ Audi A ห้า Avant คันนี้ในรุ่น Tech Pro นะครับผม
มันมีปุ่มที่เป็น manual อยู่ข้างๆเลยครับ
ชืบพวงมาลัยหาย
ผมมาเลยซ้ายครับลูก
เออ
นี่ อ่ะ นี่เดี๋ยวลองดูนะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนเปิดเข้ามาได้เจอ ไอ้มือจับเปิดประตู touch capacitive ของเขาปะ
ใช่มันแค่เหมือนเอามือลูบผ่านพี่แล้วประตูเปิดเลยเออ
อ่า ใช่
ล้ำนะ
แล้วเขาได้บอกเราแล้วใช่ไหมว่า
ครับ
มันมี backup function อยู่นะ
อ่าใช่สมมติเมื่อกี้ที่แอบสงสัยว่าเราเอามือลูบแล้วมันเปิดได้แล้วถ้ารถแบตสิบสองโวลต์หมด
อืม
ลูบเปิดยังไงไง
อืม
เออฝั่งพี่แพนมี manual อยู่อ่าแต่บานอื่นไม่มี
ใช่ บ้านอื่นไม่มี มีเฉพาะฝั่งคนขับนะครับเพราะฉะนั้นคือไฟหมดก็ยังเปิดประตูรถได้นะกุญแจ
ครับ ครับผม
Physical Key ยังใช้ได้อยู่
ครับผม
นะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ นี่ ความทันสมัยของภายใน
โอ้ยจอล้ำอีกแล้ว
นี่เห็นไหม นี่ ที่นี่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย ไม่นะ นี่จอล้ำนะครับ
จอไม่ต่างกับเมื่อกี้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้คันห้าล้านแปดเก้าเก้าเนี่ย เราเจอยังไง คันนี้นะครับสามเก้าเก้าเก้าได้แบบเดียวกัน
ได้เหมือนกันเลย
นี่จอฝั่งคนนั่งมีเหมือนกัน
เออ
นะครับ แล้วก็จอตรงกลางเหมือนกัน นี่การปรับค่าต่างๆนั้นก็ interface เดียวกันนะครับ Setting
ไอไฟแถบๆข้างบนเนี่ยพี่ก็มีเหมือนกันเว้ย
ใช่เนี่ย Setting
ลำโพง บีแอนด์ โอ ก็น่าจะได้เหมือนกันนะเนี่ย
Storage Car เนี่ย Lighting นี้เข้ามาเนี่ย Interior Lighting Exterior Lighting ปุ๊บ
อืม
แบบนี้นี่เห็นไหม
อืม
คุณสามารถเลือกรูปแบบการแสดงไฟ นะครับนี่
อืม
เห็นไหมปุ๊บจะเอาแบบ มันเป็น matrix อะจะเอาแบบไหนอะ
เออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ชอบแบบไหนเลือกเลยนะครับ นี่ กดได้เลยครับ สั่งได้เลย
คืออยู่นี้มันมันไฮเทคขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใช่
เออ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าไฟรถชนไฟแตกกี่บาท
นี่อยากจะเอา display ปรับตรงไหนนี่ display ตรงนี้ กดมีความสว่างปรับเลือกจุดได้เลยนะครับ
เออ
เนี่ย
ล้ำอ่ะล้ำแล้วจอตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ ไม่ต่างกันเลยทัชไวได้พี่แพน
ใช่
เออ
และมีความคมนะครับ เป็นจอที่ภาพเกรดเดียวกันกับรถตัว
ใช่
S หก ราคา ห้าล้านแปดเก้าเก้า
ใช่คือแบบเนี่ยเห็นไหมมันมันมันทัชไวมากอ่ะ
อืม
อ๋อแต่ว่าไปดวงจันทร์ไม่ได้
ถ้าไปดวงจันทร์ขอเชิญ Mercedes-Benz ครับ ครับ เดี๋ยวกูบอกอี
<laughs>
ซี อี โอ เขาให้คุยกันนะครับ สองค่ายนี้นะฮะ
โอเคครับผม
นี่ แล้วมีเห็นไหม setting
ตัววัสดุภายในเนี่ยของคันเนี้ย ไม่มั่นใจว่าตัวที่ขายจริงจะเป็นแบบนี้ไหมนะแต่คันเนี้ยตัวชิ้นเนี่ยเป็น Alcantara
ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงต่างกันก็คือเบาะคันนี้มันจะเป็นลายข้าวหลามตัด
อ่า อ่า
อ่า แล้วก็มันจะมีรู้สึกว่าจะเป็นเป็น Alcantara ตรงกลาง ของจริงจะเป็นหนังเป็นหนัง
ใช่
Nappa ทั้งตัว
คือภาพรวมคือรู้เลยว่าพรีเมียมอ่ะ
มันพรีเมียมจริง
เออมันพรีเมียมจริงมันเป็นรถบ้านสายซิ่งแบบรถแวนที่แบบไปได้ทั้งครอบครัวใส่ของได้แล้วก็แรงได้ด้วย
นะ ใช่
เออ
Tech Pro กับ Tech Plus
ครับพี่
อ่ะ จะมีจุดต่างนะ หลังคา แล้วก็เครื่องเสียง Bang Olufsen
อ่า
เครื่องเสียงชื่อออกเสียง Bang พูดเข้าใจทำไมคนเรียก บี แอนด์ โอ
ก็น้องเรียก บี แอนด์ โอ อ่ะพี่ดอ
พี่ก็พยายามเรียก Bang and Olufsen
อ่าเรียกยาก
นะ เนี่ย มันจะมีจะมีจุดต่างอีกนะครับ
<laughs> ครับ
ภายในสำหรับตัว Tech Plus กับ Tech Pro อย่างที่บอกราคาต่างกันหลายแสนอยู่
อืมต่างกันห้าแสน
นะ ใช่ ไหน ๆ มันจอดข้างกันนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ธีม Sexy Wagon ของเราวันนี้ แต่ว่า
อ่า
จะมาให้ดูครับ เผื่อคนบางคนอาจจะสงสัยว่า แล้ว Tech Plus มันอารมณ์ประมาณไหน
มันก็คือประมาณเนี้ยใช่ไหม
อ่า คันนี้เป็น A ห้า Sportback
ครับ
ในการตกแต่งแบบ Tech Plus นะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยซ้าย
ครับ
มันไม่ได้ตรงตามจริงนัก แต่จะมีบางจุดที่พอเอาไปอ้างอิงได้ จุดแรกเลยนะครับก็คือนี่ล้อ
อืม
ล้อคันนี้จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้วนะครับ ห้าก้านคู่ Tech Plus สเปคไทยจะได้ล้อลายนี้นะครับ รวมถึงชุดเบรก กับคาลิเปอร์ คันนี้จะเป็นคาลิเปอร์แดงใช่ไหม
อ่า
อ่ะของจริงบ้านเราจะเป็นคาลิเปอร์สีธรรมดาสีเงิน
อ่าไม่ได้แดงแบบนี้
อ่าแต่ว่าระบบเบรกตัวคาลิเปอร์ขนาดจานไม่ได้ต่างจากตัว Tech Pro นะ
แค่ไม่ใช่แค่คนละสี
ถูกต้อง
ไปทำสีเอาอ่ะนะนะ
ใช่ ช่วงล่างนะครับ
ครับ
คุณได้ S Sport Tune ทั้งคู่
ครับผม
นะไม่ใช่ว่าเป็นตัว Tech Plus แล้วจะได้ช่วงล่างนุ่มๆ อยู่ไม่ครับ
ธรรมดา
เป็นช่วงล่างสปอร์ตทั้งคู่
อ่าโอเค
อ่า แล้วก็ส่วนต่างภายในแน่นอนเครื่องเสียง Bang Olufsen จุดต่างนะครับ อีกจุดก็คือหลังคา Tech Plus เนี่ยจะเป็นหลังคาเหล็กธรรมดา
อ่า ครับ
แต่ถ้า Tech Pro คุณจะได้หลังคาที่เป็น panoramic แล้วก็ปรับความเข้มของแสงได้
อ่า
นะ อีกจุดหนึ่งก็คือ Head Up Display
ครับ
แล้วก็จอ เอ็ม เอ็ม ไอฝั่งผู้โดยสาร
อ่า ไม่มี
ไม่มีในตัว Tech Plus เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่เน้นเรื่องอุปกรณ์อะไรมาก คุณซื้อตัว Tech Plus ก็ได้
หายไปห้าแสน
ราคาถูกลงเยอะแล้วไปเปลี่ยนล้อเอา เพราะไหนช่วงล่างกับระบบขับเคลื่อนเหมือนกันหมดครับผม
อ่า ครับผม
นี่
เอ้ย พี่แพน พี่บอกมันเป็น
Sportback
มันซีดานไม่ใช่เหรอ
Sportback นี่ มานี่ เดี๋ยวให้ดู
เออ มันก็รถเก๋ง
คือบางที่จะเรียก เอ ห้า Limo บางที่จะเรียก เอ ห้า ซีดาน แต่จริงๆเนี่ยมันคือ
อ่ะ
Sportback เว้ย เพราะเวลาเปิด
อ๋อ มันเปิดอย่างนี้
นี่มันเปิดยันกระจกเลย แล้วก็
โหลึกมากท้าย
ลึกเผลอๆลึกกว่าตัวไอวานอีก
เออ ลึกสุดใจ
ลึกสุดใจจริงๆ ถ่ายถุงกอล์ฟได้ไหม กูจัด
อีกแล้ว <laughs> ตลับเมตรอันเดิมมาอีกแล้ว
เป็นมนุษย์ตลับเมตรนะครับ
เท่าไหร่
ไม่ได้ร้อยยี่สิบกว่า
แนวแนวลึก แนวลึก
ต้องต้องยัดหัว แต่ถ้าแนวลึกอ่ะ โอ้โห น่าจะไปไกลเลยแหละ เมตรสิบ พับเบาะไม่ก็เอียง
อ่า
เอียงทะแยงอาจจะได้ประมาณนั้น
แต่ก็ใส่ได้แหละอ่า
ใส่ได้นะ นี่ก็คือตัว เอ ห้า ซึ่ง เอ ห้า เนี่ย ถ้าเป็น Tech Plus นะครับ
ครับ
ราคาเริ่มต้นจะยิ่งลงไปอีก
อืม
เหลือ สามล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อู้
เออ และรูปทรงก็อย่างที่เห็นสวยใช้ได้
คือภาพแรกที่เดินมาที่คิดว่ามันเป็นเก๋งนะ
อ่า
เออพอพี่บอก Sportback นี่เอ๊ะ เออเพราะว่าพอเราปิดท้ายมาปั๊บอะเรา เราดูเหมือนดูไม่ค่อยออกเลยว่ามัน
เออ
ว่าตัวกระจกกับตัวฝาท้ายอ่ะมันเป็นชิ้นเดียวกัน
นี่ แล้วสังเกตไหมคุณไฟตัวนี้มันจะเป็นไฟแถบแนวตั้ง
อ่า
ตัว Avant สเปคไทยอะครับ Tech Pro Tech Plus จะได้ไฟแบบนี้เหมือนกันหมด
ครับ อ่าไปขีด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 อย่างนี้
อ่า ก็เป็นขีดๆนะครับ เอาไว้ดูว่าประมาณนี้ เนี่ยแหละครับก็คือ Audi S หก Avant e-tron และ Audi A ห้า นะ TFSIe Plug-in Hybrid
Audi Gen ใหม่ที่ว้าวจริงๆเนาะ
อืมล้ำสมัยขึ้นเยอะ
ครับ
และนี่ก็คือบูธของ Audi ประเทศไทยนะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีไปจนถึงวันที่ หก เมษายน เมื่อกี้พาไปดูรถใหม่ๆกันมาแล้วนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามรถที่เขาขนมาเนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่นที่เราโชว์นะ มันมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ อาร์ เอส ที่เป็นรถ Performance นะครับ
ตัวโหดเพียบ
พวก คิว แปด คิว เจ็ด นะครับที่เป็นรถ เอส ยู วี มาพร้อมเลย และสำหรับคนที่มองหาโปรโมชั่นเด็กๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับรถที่เป็นรถท้ายโมเดลอย่าง A ห้า ในตัวถังเก่านี้นะครับผม
ครับ
อย่างคันนี้ครับเป็น A ห้า Sportback นะ ตัว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า Edition หนึ่ง
อ่า
นะครับ ราคาจริงเขาจะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เฮ้ยราคาดีนะ
ราคาดีใช่ถึงบอกไงว่าถ้าเป็นรถที่อายุโมเดลมากหน่อยแล้วคุณเล่นเนี่ย
เออ
คุณได้ความคุ้มค่าจากราคาที่มันยั่วยวนใจมาก
และออปชันที่เต็ม
และที่สำคัญก็คือเรื่องของโปรโมชั่น ตอนนี้นะครับ แคมเปญของ Audi Thailand นะ A ห้า Sportback อย่างนี้ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปี
ฮะไม่มีดอก
ผ่อนไม่มีดอก เจ็ด ปี
โหดจริง
อ่า หรือว่าถ้าจะผ่อนแล้วก็ยอดผ่อนเนี่ยก็คือประมาณเริ่มต้นที่เดือนละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ไม่แพงไม่มีดอกด้วยคุ้มนะสำหรับคนที่จะใช้เนี่ยเออ
อ่า คือไม่ได้ยั่วให้คุณใช้จ่ายเกินจำเป็น แต่ถ้าหากว่าคุณมองแล้วว่าคุณไหวสำรวจสถานะทางการเงินแล้วรู้สึกว่าไหว
ใช่ครับ
อยากลองเล่นแบรนด์พรีเมียมจากเยอรมันบ้างนะครับ ก็ลองมาดูได้ครับที่บูธของ Audi Thailand ครับ วันนี้ผมแพนไพฑูรย์พงศ์ครับ
และตีธนานันท์ครับ
เราสองคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับว่า Day Dream Drive ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วฝากติดตามกันด้วยนะครับ